ใช่พิพิธภัณฑ์การเมืองไทยมันควรจะหน้าตาเป็นยังไงหรือขอบเขตของมันอ่ะในเมื่อแบบเดี๋ยวนี้อะไรก็เป็นการเมืองไปหมดอะอะไรพิพิธภัณฑ์สมมติมีพิพิธภัณฑ์การเมืองไทยขึ้นมา
หน้า หน้าตาการเมือง เอาตั้งแต่สุโขทัยไหม
เออกำลังจะถามว่าเราจะกำหนดที่ไหนดีคะเริ่มจากสุโขทัยหรือเปล่า
ผมคิดว่าถ้าเราคุยเรื่องการเมืองเราคงหมายถึงการเมืองแบบสมัยใหม่เข้าสู่ยุคใหม่นะเพราะว่าถ้าเราไปไกลมากกว่านั้นน่ะน่ากลัวเราจะต้องใช้พื้นที่เยอะเกินไปนะครับ <laughs> แล้วก็เรื่องมันแตกนะถ้าเราพูดถึงการเมืองคำว่าสมัยใหม่ คำว่าสมัยใหม่เนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปได้สักประมาณ 150 ปี เอาเป็นว่าเมื่อเราเริ่มฟันขาวนะครับเมื่อเราเริ่มตัดผมแบบฝรั่งและใส่ชุดแบบโลกตะวันตก โลกสมัยใหม่ก็มาอยู่กับเราความคิดสมัยใหม่ก็เข้ามา ซึ่ง ถ้าพูดถึงความเป็นสมัยใหม่เนี่ย มันก็จะมาพร้อมกับเรื่องของการจัดระเบียบทางการเมือง ผมก็เพิ่งเจอนะครับว่า ไอ้รัฐธรรมนูญแปลของโลกตะวันตกฉบับแรกอ่ะ มัน หมอบัตเล่เป็นคนแปลรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาออกมาและตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ของหมอบัตเล่นะครับในปี 2408 ดังนั้น ไอ้โลกรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นโลกของการเมืองสมัยใหม่อ่ะมันจึงเข้ามาวุ่นวายกับชนชั้นนำของไทยนะครับว่าชนชั้นนำไทยเนี่ยซึ่ง พยายามที่จะบอกว่าอยากปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจ คือเวลา เราสอนหนังสือเนี่ยที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยคิดนะครับว่า ไอ้พวกประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นพวก การเมืองแบบโลกตะวันตก แต่ผมเพิ่งเข้าใจนะครับว่าโลกสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยเรียนแบบตะวันตกเลยแหละ นะครับเรียนแบบรัสเซียเรียนแบบเยอรมันแต่เราไม่ถูกบอกมาเลยตลอดตั้งแต่เรียนหนังสือนะครับดังนั้นชนชั้นนำไทยจึงเป็นชนชั้นนำที่ต้องการเข้าสู่โลกตะวันตกแบบ จักรพรรดิ ของรัสเซียแบบกษัตริย์ของเยอรมัน ในขณะที่ประชาชนต้องการเข้าสู่โลกสมัยใหม่แบบ นะครับ democracy ซึ่งมีรัฐธรรมนูญอเมริกาได้อ่านคราวนี้ ตอนที่เบลลิงตีพิมพ์รัฐธรรมนูญอเมริกาในหนังสือ อะไรนะ ไม่ใช่เบลลิงคือบัลเล หนังสือพิมพ์ของบัลเล บางกอกเรคคอร์เดอร์เนี่ยนะครับในนั้นน่ะ บัลเลก็ตีพิมพ์รายชื่อผู้ที่รับหนังสือพิมพ์นี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ทำดอกจันว่าใครจ่ายเงินแล้วและใครยังไม่จ่ายเงินนะครับและในนั้นของผู้ที่รับเป็นสมาชิกอ่ะก็คือพระจอมเกล้านะครับแล้วก็คือพระราชโอรสก็คือรัชกาลที่5แล้วก็มีวังหน้าคือ เจ้านายชนชั้นนำทั้งหมดเลยรับหนังสือพิมพ์ แล้วก็มีนายอะไรไม่รู้นะเต็มไปหมดเลยนะรับหนังสือพิมพ์ด้วยนะชื่อเจ๊กชื่อไทยก็ว่ากันไปนะ ไอ้ รัฐธรรมนูญอเมริกาฉบับแรกเนี่ยมันจึงปั่นป่วนชนชั้นนำไทยนะครับเพราะว่าเมื่อชนชั้นนำไทยอ่านไปเฮ้ย อเมริกาคืออะไรวะเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องของสิทธิเสรีภาพอยู่ในนั้นด้วยนะครับมันมีเรื่องของการเป็นผู้ปกครองประเทศที่ไม่ได้เป็นกษัตริย์ เราลองคิดถึงเมื่อปี 2408 นะครับนี่คือ ถ้าเราบอกว่าเราจะเอาความเป็นการเมืองสมัยใหม่ดังนั้น ตรงนี้เองมันจึงตอบประเด็นว่าทำไม ชนชั้นนำไทยในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชจึงต้องมาถกเถียงว่า เราควรมีการเลือกตั้งหรือไม่ เราควรมีรัฐสภาผู้แทนหรือไม่ แล้วประชาชนจะถูกหลอกลวงหรือไม่เพราะว่าไอ้ รัฐธรรมนูญของโลกตะวันตกอ่ะมันปั่นป่วนจิตใจอยู่ตลอดเวลาดังนั้นตรงนี้เองมันจะต้องยกขึ้นมาเป็นประเด็นเป็นระยะระยะระยะแม้แต่รัชกาลที่7พอขึ้นมาก็จะต้องถกเถียงกับตนเองว่าถึงเวลาแล้วหรือยังนะครับว่าประเทศนี้จะต้องมีรัฐธรรมนูญ ไม่มีดีกว่าไหมอะไรเงี้ยคือนี่คือประเด็นที่ทำไมว่าสมัยรัชกาลที่5 6 7จึงต้องถกเถียงในเรื่องนี้ในขณะที่นะครับ งานศึกษาทางประวัติศาสตร์ ในช่วง 40-50 ปีที่ผ่านมาจะแปลข้อถกเถียงนี้กล่อมความเข้าใจเราใหม่ว่านี่คือแผนพัฒนาประชาธิปไตยนะครับ เราก็เรียนมาอย่างเงี้ยมีแผนพัฒนาประชาธิปไตยในสมัยรัชกาลที่5 6 7 แต่แผนนี้มันไปไม่ได้เพราะถ้าเราเข้าใจถึงระบอบทางการเมืองนะครับคำว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือ Absolute Monarchy กับ Democracy เนี่ยมันอยู่คนละฟากฝั่งของมหาสมุทรนะครับคุณเป็น Absolute Monarchy คุณจะไปสู่การเลือกตั้งไม่ได้เพราะเมื่อไหร่ให้ประชาชนเลือกตั้งเนี่ยมันเท่ากับว่ามันเป็นอำนาจของประชาชน นะครับดังนั้น Absolute Monarchy จะพยายามหลีกเลี่ยงการเลือกตั้ง ด้วยเหตุนี้เวลาเราคุยเรื่องหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาของการเมือง มันจึงสู้กันอยู่แค่นี้เองนะครับคือ หนึ่ง ประชาชนเนี่ยต้องการ election แต่ชนชั้นนำไทยต้องการเติม S เข้าไปข้างหน้า election จบนะครับให้กลายเป็น selection นะครับ selection แปลเป็นไทยได้ว่า 1. แต่งตั้ง 2. คัดสรร 3. สรรหา พอมาถึงวันนี้นะในรัฐธรรมนูญนี้ใช้คำว่าคัดสรรกันเอง <laughs> นะครับนี่มันคือ selection ทั้งหมดดังนั้นถ้าบอกว่าการเมืองคืออะไรนะครับ มันคือการต่อสู้เพื่อนะครับ ชิงสถานะทางอำนาจและความชอบธรรม ผ่านการต่อสู้ของสองอย่างนี้ก็คือ election กับ selection ในรอบหนึ่งศตวรรษครึ่งนะครับ ดังนั้น การเมืองคืออะไรนะครับ การเมืองก็คือการที่ จะเข้าไปสู่ อำนาจของ government เราเนี่ย ถูกสอนเรื่องคำว่าการเมืองมานานเลยนะครับ แต่เราถูกสอนแต่คำว่าการเมืองอย่างเดียวนะ คุยอะไรการเมืองนะครับโอ้ยการเมืองเราก็จะถูก blame การเมืองมันเป็นเรื่องสกปรก การเมืองมันเป็นเรื่องโสโครก การเมืองมันเป็นเรื่อง เหลวไหล การเมืองมันเป็นเรื่องของความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้อำนาจ เอาแล้วที่ท่านเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยท่านไม่กระเฮี้ยนกระหือรือเลยหรือนะครับ สรุปเราพูดแต่คำว่า politics แต่อีกคำหนึ่งที่เราไม่ถูกสอนให้พูดคือ government นะครับผมเพิ่งเข้าใจเนี่ยเมื่อผมมาสอนรัฐศาสตร์เมื่อก่อนเนี่ยผมสอนประวัติศาสตร์ใช่ไหมผมก็ไปตามเขาแหละการเมืองการเมืองการเมือง แต่แล้ว มันการเมืองเพื่ออะไรล่ะอ๋อก็เพื่อที่คุณจะไปเป็นรัฐบาลไงนะครับ เพื่อไป govern นะครับการเป็นรัฐบาลคือ govern เพื่อไปบริหารการจัดการ แล้วคุณบริหารการจัดการตรงนั้นเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยตอบต่อโจทย์ที่คุณต้องการ ถ้าคุณมาจากฝ่ายไหนคุณก็ตอบโจทย์นั่นแหละ ถ้าคุณมาจากฝ่ายรัฐประหาร คุณก็ตอบต่อโจทย์ของการซื้อเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องตอบต่อโจทย์อะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณมาจากฝ่ายประชาชน คุณก็ตอบต่อโจทย์การรักษาพยาบาลนะครับ การมี museum หลากประเภทอะไรเงี้ยโอ้ยผมฝันไปไกลเลยนะ ถ้าผมบริหารจัดการประเทศนี้ได้นะ ผมจะเอาไอ้ตึกถนนราชดำเนินอ่ะให้เป็น museum ทั้งหมดเลยนะครับ ผมว่ามันเท่มากเลยนะ มันเป็นถนนสายที่เอารถมาจอดแล้วให้นักท่องเที่ยวลงตึกตึกตึกเหมือนที่เราไปเดอะมอลล์ของวอชิงตันดีซีอ่ะนะ โอ้ย ตึกแต่ละตึกนะเป็น museum ได้สบายเลยจะประวัติศาสตร์ชาติไทยให้เป็นตึกหนึ่งเลย <laughs> อยากเล่าเรื่องอะไรก็ว่าไปนะ แต่อีกตึกหนึ่งเป็นการเมืองไปเลยนะครับ การเมือง modern ไปนะ เดินกันอยู่นั่นนะให้เดิน2 วันเลยนะครับโอ้ดูไม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้มันหมายความว่า นี่คือการเมืองนะครับ การเมือง politics จะต้องมาด้วย government ดังนั้น รัฐไทยที่ผ่านมา จึงต้องทำลายตัวแทนที่จะมาเป็น government ของไทย ด้วยเหตุนี้นะครับ ตามทฤษฎีรัฐศาสตร์มันบอกว่า ประชาธิปไตยหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะเข้มแข็งเมื่อพรรคการเมืองมันเข้มแข็ง รัฐไทยเลยยุบพรรคการเมืองทุกพรรคเลย <laughs> นะครับ วิธีการยุบพรรคการเมืองเขาก็คือรัฐประหารทีไรยุบพรรคทุกที ดังนั้นต่อให้พรรคประชาธิปัตย์นะครับอยู่ยาวมาถึงวันนี้นะเราจะเห็นว่าพรรคอย่างเงี้ยไม่เคยเติบโตเลยเพราะมันถูกยุบบางช่วงมันหายไปตั้ง10 ปีนะครับคือคุณต้องทำให้ตัวแทนของพรรคการเมืองมันพังนะครับเมื่อมันพังแล้วมันก็ไม่มีพลังต่อรองเห็นไหมครับเขาจัดการได้หมดเลยก็คือ1 selection 2 ยุบพรรคการเมืองทุกพรรคอย่างเช่น พรรคที่กล้าหาญหน่อยที่เพิ่งได้รับเลือกตั้งแค่1 ปีใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละอายกันแหละยุบทิ้งเลย <laughs> แต่เมื่อก่อนยังปล่อยให้มีชีวิตเป็น10 ปีนะครับสรุป การเมืองนะครับ1 cover ของโลกสมัยใหม่ในรอบ1 ศตวรรษครึ่งนะ2นะครับ ตอบต่อโจทย์ที่ว่าเราจะหาอำนาจของใครในการเข้าไปสู่ government เป็นการเมืองหมดเลย เรามักจะทำให้การปกครองก่อนหน้านี้ไม่เป็นการเมือง ซึ่งที่จริงแล้วเต็มไปด้วยการเมืองนะครับคือในสายตาของเราอะเราลืมไปว่ามนุษย์ทุกคน ไม่มีใครที่มีจิตใจที่ ไม่อยากได้อำนาจและทรัพย์สมบัติ นะครับ แม้แต่พระเราก็ต้องตั้งคำถามนี้ไว้นะครับเพราะว่าไม่งั้นพระ มีรถเยอะเกินไปใช่ไหม <laughs> นะครับด้วยเหตุนี้ การเมืองเราจึงเห็นคนเนี่ยไปสัมพันธ์กับเรื่องอำนาจและทรัพย์เสมอนะครับ ผมขอแค่นี้ก่อนครับ ผมคงตอบไม่ได้นะที่อยากให้เป็นอะไรนะ
Curator
curator เนี่ยเพราะว่าผมเป็นผู้ชมมากกว่านะครับ
ค่ะ
ผม พอคำถามนี้มามันทำให้ผมนึกถึงการที่ผมไปเดินดู museum แห่งหนึ่งที่นิวยอร์ก คือผมเดินดุยๆไปผมก็ไม่รู้เหนือรู้ใต้นะมันอยู่ข้างๆสวนอะไรของนิวยอร์กเนี่ยนะมันใหญ่มากเลยนะ ผมก็เดินดูนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเก็บแก้วเก็บเก้าอี้เก็บเตียงของคนอเมริกันน่ะนะครับเต็มไปหมดเลยนะเพราะมันเก็บไว้ทำเพื่อ <laughs> นะคือขวดแก้วอะไรประเภทแบบ เป็นร้อยปีอะไรเงี้ยที่มันตกค้างมามันบอกนี่แหละคือชีวิตของคนอเมริกันผ่านการดูขวดแก้วและแก้วนะผมก็ดูมันต่างกันตรงไหนวะแต่ พวกนั้นคงเข้าใจเรื่องของสีของการทำอะไรต่างๆนะครับรูปแบบที่จะออกมารวมทั้งไอ้เก้าอี้พวกนี้ รูปลักษณ์ต่างๆเตียงนอนต่างๆผมว่าเออเว้ย มันทำให้ อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่านอนยังไงกันมาก่อนนะครับปี้กันตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ มันได้ชีวิตอะนะครับ ผมเห็น ตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นสิ่งซึ่งเป็นชีวิตปกติของคนเนี่ยถูกเก็บไว้ในมิวเซียมเพราะว่าเขา มันถูกถือว่าเป็นความสำคัญนะครับ คราวนี้ พอไปมิวเซียมตรงไอ้วอชิงตันดีซีเดิน <laughs> เดินเสียเหนื่อยเนี่ยพอเข้าไปอะไร108ไม่รู้นะเต็มไปหมดเลยผมว่าเว้ย มันเราแทบไม่เห็นหน้าประธานาธิบดีอยู่แถวนั้นเลย <laughs> นะครับมันเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ชีวิตต่างๆนะครับ พอไปบ้านของจอร์จวอชิงตันที่อยู่ใต้ลงไปนะครับ บ้านจอร์จวอชิงตันก็กลายเป็น museum นะ ก็เดินเข้าไปดูแล้วก็ดีมากเลยนะ บ้านทาสบ้านอะไรก็ยังอยู่กันหมดเลยนะแล้วก็ตอนก่อนจะออกจากบ้านจอร์จวอชิงตันเนี่ย เขาก็ทำเป็นเหมือนภาพอะไรนะสามมิติสลับกันไปมา จอร์จวอชิงตันที่แต่งชุดเป็นจักรพรรดิแห่ง อเมริกา แล้วก็ภาพก็สลับไปเป็นจอร์จวอชิงตันแต่งชุดแบบคนอเมริกันสามัญธรรมดา แล้วคำถามมันก็ขึ้นมาเลยปุ้มทำไมจอร์จวอชิงตันไม่สถาปนาราชวงศ์ วอชิงตัน <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยผมดู มันคงเหมาะสำหรับเด็กอเมริกันจริงๆเลยนะที่เพื่อที่ถามว่าเฮ้ยตอบได้ไหมทำไมมันไม่ปกครองแบบจักรพรรดิในยุโรปในเมื่อจอร์จวอชิงตันอ่ะคนสนับสนุนให้เป็นจักรพรรดิเยอะจะตายนะแต่ทำไมจอร์จวอชิงตันเสลอเนี่ยพอลงจากประธานาธิบดีมาต้มเหล้าขาย <laughs> นะครับ จอร์จวอชิงตันบอกว่าเราต้องส่งเสริมให้ประชาชนทำมาหากินทำธุรกิจการค้าอะไรเงี้ย ผมก็นั่งดูไปเอ้ยมีอย่างนี้ได้เลยนะครับวิธีการตั้งคำถามแล้วก็แทกเลยนะทำไมคุณไม่เป็นจักรพรรดินะครับในแบบโลกยุโรปอันนี้คือประสบการณ์นะครับคราวนี้ประสบการณ์อีกอันหนึ่งที่ ผมประทับใจเป็นบ้าเลยนะครับ คือผม มาที่ตึกเนี่ยนะครับไอ้ครั้งแรกที่ผมมาเนี่ย ผมก็เดินลังเลใจนะ อุ้ย มีห้องเดียวนะใน5ห้อง2ห้องขายแก๊สเว้ยอีก2ห้องเป็นคลินิกทำฟัน มันใช่หรือวะ <laughs> คือผมไม่เคยเจอ <laughs> มันจะเล่นอะไรกับเราวะนะ จะกล้าผลักหรือไม่กล้าผลักนะ วันนี้เขาติดไว้ว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แสดงว่ามีคนแบบผมเยอะเลยทีเดียวนะ ตกลงที่มันปิดๆอะข้างในมันมีอะไรคอยตะครุบเราไหมเหมือนเราเข้าไป ในงานวัดอะ <laughs> เนี่ย พอผลักเข้าไป ใช่หรือว่าไม่มีคนเลย ไอเราก็กลัวผีมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วนะครับโอ้โหแสงทะมึนทะมึน ดำดำมืดมืดเราเคยไปแต่ในที่มิวเซียมมันสว่างสว่างใช่ไหมไอ้บ้านนี้มืดทะมึนเนี่ยผมใช่หรือว่านะครับ แต่พอเดินเดินแล้วคนมันก็ไม่ค่อยมีด้วยใช่ไหม แล้วเวลาเดินเนี่ยแล้วพอเดินขึ้นตามบันไดมามันก็มีอะไรให้เราอ่านไปเรื่อยๆพอขึ้นมาชั้นสองปุ๊บนะหัวใจหล่นเลยตายห่าเรื่องนี้หนังผีเปล่าวะ <laughs> นะมันมีกระดาษปิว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  นะผม มากับลูกชายผมก็ ต้องใจดีสู้เสือใช่ไหมเพื่อให้ลูกไม่ปลอดแหกก่อนนะครับที่จริงแล้วพ่อมันปลอดแหก นะครับแล้วก็นี้ภาพคนตายนะที่อยู่ งานนี้ผมก็เกือบพาลูกกลับเลยนะแต่ลูกผมดันไม่กลับยืนดูเฉยเลยนะ <laughs> แบบ ก็โอเคต่อหน้าต่อตานะครับคราวนี้พอเดินเดินมา ค่อยใจชื้นหน่อยข้างบนมันเริ่มสว่างขึ้นนะครับมีเสียงมีโทรทัศน์อะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกประหลาดมากเลยก็คือ ชั้นล่างมันห้องเดียวอะ ผมไม่นึกว่าพอขึ้นมาชั้นสองเนี่ยมันจะยึดได้สองห้อง <laughs> นะพอชั้นสามมันได้เป็นสามหรือสี่ห้องเนี่ย พอขึ้นมาดาดฟ้าเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> มีเบียร์กินด้วยโทษที <laughs> คือมันเหมือนออกจากถ้ำมาสู่แสงสว่างอะในชั้นบนเนี่ยแล้วผมจะรู้ว่าเท่เว้ย มันทำให้ผมเห็นอย่างหนึ่งนะแล้วผมจะเอาไปเล่าให้นักศึกษาของผมฟัง ผมเนี่ยเป็นคนที่ค้นพบสิ่งใหม่ๆนะผมก็บอกเฮ้ย นี่นะการทำมิวเซียมในแบบ พวกคนรุ่นใหม่พวกเนี้ยมันไม่ต้องไปสร้างตึกใหม่เลยนะมันเอาตึกห้องแถวโทรมๆที่ไหนก็ได้นะที่อยู่ในเมืองตอนนี้ห้องแถวมันว่างเยอะเลยใช่ไหมครับแล้วเอามาทำมิวเซียมอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นมิวเซียมที่กระตุกต่อมความอยากรู้ต่อมคำถามต่อมอะไรทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แม้แต่ผมเองนะต้องบอกว่า เรื่องการบรรยายเรื่อง การเมืองไทยเนี่ย ผมเนี่ยฉาย 4 ตุลาให้นักศึกษาชม แต่ผมไม่เคยกล้าฉาย 6 ตุลาให้นักศึกษาชมเลยนะครับเพราะว่า เคยฉายครั้งหนึ่งนักศึกษาถามว่าอาจารย์สังคมไทยมันโหดขนาดนี้เชียวเลย เพราะว่าไอ้หนังที่มันเคยมีอยู่ใน YouTube เนี่ยมันโหดจริงๆนะครับไอ้ 6 ตุลาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยกล้าฉายเลยเพราะว่ามันไม่มีวิธีการเล่าเรื่องที่จะให้เห็นแง่มุมต่างๆแต่ตอนนี้เรามีวิธีการเล่าเรื่องที่ทำให้เห็นแง่มุมของความเป็นมนุษย์ ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายต่างๆเนี่ยเข้ามาภาพที่ขยายใหญ่ขึ้นทำให้เราอ๋ออะไรเงี้ย เอกสารที่ท่านไปเอามาแล้วบอกว่าก็ใช้ลูกกระสุนของ M16 ไปแค่ 12,000 นัดเอง <laughs> มันยิงเข้าไปทั้งหมด 12,000 นัด มีลูกปืนปลส6นัด มีไอ้ลูกปืนอะไรอีก12นัดไม่รู้นะผมโอ้โห สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าหนึ่งวิธีการของการจัดมิวเซียมไอ้ครั้งเนี้ยนะครับ กับการใช้พื้นที่ที่ดูไม่น่าเป็นไปได้เลยนะครับสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้คนในจังหวัดต่างๆเนี่ย เห็นภาพนะครับว่าตัวจังหวัดของทุกจังหวัดควรมีมิวเซียมอย่างนี้ มันสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องไปคิดถึงอาคารที่ใหญ่โตนะครับมันเป็นเหมือนมิวเซียมแบบจรยุทธ์ ตีกันในเมืองนะครับและนะครับมันสามารถที่จะทำให้เกิดการสังสรรค์บนดาดฟ้าได้นะครับคือผมคิดว่าคนเมืองต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างโดดเดี่ยวนะผู้คนเนี่ยไม่มีที่พื้นที่ในการรวมตัวกันเนี่ยพอมันมีอย่างเงี้ยโอ้ยชนแก้วกันสบายเลยนะ <laughs> คุยกันไปเรื่องต่างๆเนี่ยมันทำให้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่มิวเซียมแต่มันเป็นวิถีชีวิตส่วนหนึ่งของคนเมืองรุ่นใหม่ด้วยอันนี้อยากเล่านะแต่ยังไม่ถึงประเด็นของผมจริงๆ <laughs> ประเด็นมีอยู่ว่า สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ เพิ่งคิดได้ก็คือเรื่องคำว่า politics of history ประเทศไทยกำลังอยู่ในกระแสธารของการชนกันของ politics of history ครั้งสำคัญ ก็เอาแค่หนังสือของพวกฟ้าเดียวกันก็ได้นะครับ ไอ้หนังสือพวกฟ้าเดียวกันทั้งหมดอ่ะ มันคือ ถ้าเราไปเอาปึกของเขามาเนี่ยมันสูงขนาดนี้แล้วนะครับไอ้เรื่องทางการเมืองต่างๆเนี่ยประวัติศาสตร์ทางการเมืองแต่ในขณะที่สิ่งที่อยู่ในหนังสือเรียนมันยังเป็น politics of history ว่าด้วย กระบวนการทางการเมืองที่ปกติสงบสุขอยู่ภายใต้จุดจุดจุดตลอดเวลา แต่ในขณะที่หนังสืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับการค้นคว้าอีกกลุ่มหนึ่งชี้ให้เห็นว่า ไม่จริง politics of history ของคนไทยนะคนไทยพยายามที่จะแสวงหาสิทธิและเสรีภาพตลอดมา ดังนั้นผมคิดว่าในหลายประเด็นมาเนี่ย แม้แต่คนอย่างผมยังถูกดึงดูดให้ไปสนใจเรื่อง การฆ่าหมู่คน อีสาน ที่อุบลราชธานีเมื่อ 120 ปีที่แล้วที่เรียกว่ากบฏผู้มีบุญ ซึ่ง ในการเรียนประวัติศาสตร์ของผมเนี่ยผมไม่เคยนะครับที่จะนับรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างจังหวัดเลยเพราะกระแสธารของผมเนี่ยเป็นการเมืองของทำเนียบรัฐบาลรัฐสภาการรัฐประหาร แต่ตอนนี้ผมเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ย การเมืองอย่างหนึ่งที่เราถูกข้ามไปเลยนะคือการเมืองว่าด้วยความรุนแรง การเมืองว่าด้วยความรุนแรงซึ่งรัฐกระทำความรุนแรงต่อคนไทยเนี่ย ย้อนกลับไปเลยตั้งแต่การรวมสร้างรัฐชาตินะครับเมื่อ 120 ปีที่แล้วรวมกันด้วยการที่หน่วยทหาร1กองร้อยไปล้อมยิงประชาชนที่อุบลราชธานีที่กำลังนั่งสมาธิกันอยู่ 2-3 พันคน ระดมยิงนะครับซึ่งเฮ้ย ตอนที่เขาจัดไอ้คลับเฮาส์น่ะผมก็ไม่มีความรู้ผมก็กลับไปอ่านไอ้วิทยานิพนธ์ที่มันเคยเขียนคือเรื่องราวในวิทยานิพนธ์มันก็ไม่เคยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่เคยมีไทม์ไลน์อะไรให้เราที่เราจะเข้าใจเราต้องไปไล่เองนะครับนะผมคิดว่า จากวันนั้นจนกระทั่งมาถึงเนี่ย6 ตุลาจนกระทั่งมาถึงตากใบเนี่ย ตอนนี้ดวงตาของผมเริ่มเห็นตากใบแล้วนะว่ามันคือกระแสธารของการเมืองแห่งความรุนแรงที่รัฐไทยกระทำต่อประชาชนเรื่อยมา แต่ที่เราถูกทำเสมอมานะครับก็คือเราถูกทำให้ลืม ประวัติศาสตร์ของการทำให้ลืม นะครับเป็น politics of forgetting นี่คือสองคำที่เราอยู่กับมันนะครับก็คือ politics of history history ของใคร และอีกคำหนึ่งก็คือ politics of forgetting เราถูกทำให้ลืมทุกๆเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องของการถูกกระทำความรุนแรงนะครับผมคิดว่าดังนั้นถ้าตอนนี้ เราอยากพูดถึงเรื่องการเมืองเราคงถ้าไปไล่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งที่จริงแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจที่แท้จริงมากนักนะครับไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางการเมืองอ่ะแต่ผมคิดว่า ประเด็นที่คนไทยกำลังต่อสู้เนี่ยที่สำคัญมากเลย ก็คือเราต้องไม่ถูกฆ่าอย่างนี้อีกต่อไป เราต้องไม่ตายห่านะครับอย่างไร้สาระแบบนี้อีกต่อไป ผมว่านี่คือเสียงแล้วคราวนี้ไอ้เสียงตัวเนี้ย พอดีผมก็เพิ่งสอนเรื่องสอนรัฐธรรมนูญนะไอ้การสอนหนังสือเนี่ยมันช่วยอย่างหนึ่งช่วยให้เปิดหูเปิดตาในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ผมเพิ่งเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไทยนะมีสิทธิ์ทุกอย่างเลยในรัฐธรรมนูญ มีเสรีภาพทุกอย่างเลยในรัฐธรรมนูญ แต่ในรัฐธรรมนูญของเราทุกมาตราที่เรามีสิทธิและเสรีภาพนั้นเขาจะเขียนอีกสองบรรทัดลงไปในนั้น เว้นแต่ เพื่อความมั่นคงของรัฐ เว้นแต่เพื่อศีลธรรมอันดีของประชาชนเว้นแต่สรุปแกไม่มีอะไรเลยในสิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญสรุปนี่คือฐานรากที่เป็นชีวิตจริงของคนไทยนะครับ คนผู้ถูกกระทำ ด้วยความรุนแรงจากรัฐตลอดมา โอเคผมเล่าของผมที่อยากเล่าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ความขัดแย้ง เอาให้ตายเลยนะครับ เรา ไม่สามารถที่จะเลิกความขัดแย้งของมนุษยชาติได้หรอก อาจารย์สอน ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนใช่ไหมปัญหาความขัดแย้งอะมนุษย์มันขัดแย้งกันมาตลอดแหละมันฆ่ากันตลอดแต่ทำอย่างไรที่จะทำให้คนเนี่ยมันยับยั้งชั่งใจและไม่ใช้ความรุนแรงกับคนอื่น เพราะทุกคนมีประเด็นของตนเองหมดแหละ แต่อยู่ๆจะลุกขึ้นมาชกหน้าเราไหม นะครับ เพราะโลกเนี่ยที่สามารถทำให้คนอยู่ร่วมกันได้นะเพราะมันมีกฎเกณฑ์ของการไม่ล่วงล้ำสิทธิ ของคนอื่น ไอ้กฎเกณฑ์นี้มันจะถูกบังคับใช้ได้อย่างสำคัญเมื่อมันเป็นโลกประชาธิปไตย แต่ของไทยอะ มันโลกประชาธิปไตยเหรอ รัฐประหาร13 ครั้งที่สำเร็จนี่ผมทำงานวิชาการมาตั้งนานนะ ผมทำได้สำเร็จนะก็คือการนับการรัฐประหาร13 ครั้งและมีคนนับตามผม <laughs> ชีวิตทั้งหมดผม อุทิศให้13 ครั้งนี่ได้เท่านั้นเองที่เปลี่ยนคำประวัติศาสตร์ได้เล็กน้อยนะ เนี่ย อันนี้ยังไม่นับว่าหลัง2475เป็นการต่อสู้กันระหว่างระบอบเก่าระบอบใหม่ทำได้แค่นี้เองหนึ่งประโยค กับการทำงานทั้งชีวิตเนี่ย หากเราต้องการที่จะทำให้ ความขัดแย้งมันถูกเล่าได้ของทุกฝ่าย แต่ไม่ถึงขั้นไม่ไปลงมือทำร้ายกัน สำหรับประเทศไทยนะเราอาจจะไม่ต้องพูดประชาธิปไตยอะไรบ้างมายแต่เราต้องให้มีการเลือกตั้งทุกครั้งตลอดเวลา การเลือกตั้งเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมื่อไหร่มีการเลือกตั้งเสียงของเราจะสำคัญมากและรัฐบาลจะแคร์ต่อการที่ประชาชนจะอยู่อย่างสงบ แต่เมื่อไหร่ไม่มีการเลือกตั้งเราก็จะเห็นว่าฝ่ายที่ต้องการ คุมหัว ต้องการปรับทัศนคติ คือมันคิดว่าทัศนะของมันดีเลิศประเสริฐยิ่ง <laughs> นะมันเรียกว่าปรับทัศนคติเนี่ยนะ คุมหัวอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้ความรุนแรงกับคนได้ ดังนั้นเราจะต้องยึดมั่น ศรัทธาต่อการเลือกตั้ง เพราะพื้นฐานของการเลือกตั้งคือ อำนาจของเรา แต่ตลอดมานะครับ พวกเราถูกทำให้กลายเป็นสลิ่มในบางครั้ง และบ่อยครั้งชีวิตและจิตใจเป็นสลิ่ม พร้อมที่จะทำลายการเลือกตั้ง เพราะเห็นด้วยอหมกว่าไอ้พวกนั้นมันเลว แล้วว่าถูกสอนมาอย่างนี้จริงๆอาจารย์เป็นไหม เป็นนะ โอเคนะ อภัยให้ได้นะเพราะสลิ่มมันอยู่ในตัวเรา เพราะอาจารย์อายุขนาดนี้ไม่เป็นสลิ่มก็ให้รู้ไปดิ
โอ้นี่ไม่หรอกค่ะนี่
ไม่มันมีสายเลือดนะ ที่อยู่ในหัวใจของรากฝอย <laughs> เราถูกบ่มเพาะมานะครับดังนั้น การที่จะเชื่อมั่นศรัทธาต่อการเลือกตั้งเนี่ย บ่อยครั้งนะครับหลายครั้งเราก็หลงทางไปกับอาจารย์หลายคนนะครับ ซึ่งอาจารย์ที่สอนรัฐศาสตร์เรามาหลายคนนะเมื่อ 40 ปีที่แล้ว สอนได้ยังไงว่ากบฏบวรเดชคือการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และเราก็เชื่อมาตลอดด้วยนะครับจนกระทั่งมาเจอณัฐพลเนี่ยแหละ <laughs> เราถึงใช่เลยวะเห็นไหมครับ เราก็ถูกบ่มเพาะมา 40 ปีมาตลอดอะใช่ไหม มันอยู่ในสายสลิมมันอยู่ในสายเลือดเรานะ ดังนั้นเราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาการเลือกตั้งขอบคุณครับ